งัดอันไหนแม่นึงงัดทางงัดยัง
เอาถอยถอย
งัดช่วยนั่งเอาดิงัดดิ
เอา
งัดดิงัดดิช่วยดิ ดิเรางัดงัดดิยึกยึกเออได้แล้ว
เอา เอาโชว์ก่อน
ตัวเล็กทำแล้วตัวเล็กว่ากัดเพลงไอ้จีบเกิด
เอกสิทธิ์เป็นไงครับตกแล้วก๊อกสองบ่
นี่หายแล้วครับ ตกก๊อกสองกี่วัน3 วัน4 วัน
ครับไฟปล่องของเราครับผม
โยนเลย
อ้วนเนาะเต็มเลยครับเต็มมากเลย ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบ แสนคำวันนี้หน่อยเร็ว
สวัสดีครับโยมครับสวย
ครับ
อ่านเอาแนวนี้สวัสดีครับสวย
อยากกี่บ่
เดี๋ยวเนาะ
กี่วะ
งานไม่ต้องกิน
ก็วันนี้เราพาอีลาคำแพงกับน้องแสนคำรับจ็อบพิเศษนะครับ ก็ไปช่วยทางโรงเรียนนะครับ เป็นการขึ้นรถครั้งแรกครับจะเป็นยังไงครับเนี่ยขึ้นรถเนี่ย เอาขึ้นเลยครับ เองเป็ดเถอะนี่เอง ครับผม ก็ตอนนี้เราถึง โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์แล้วนะครับนี่ งานอะไรตาสี
เอ็นเฮา
มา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  เบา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 มานี่เร็วลูก มามามาเบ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 า เอาจอนเฮ้ยพอเอาจอนเฮ้ย เอาถึงแล้วนะครับ อีลาอีลา ซัดอิงซัดคากระซิดอิง มามาแสนคำมาเร็ว
ยืดมา ยืด เหมือนเคยเพิ่แซ่ไหมบ่
เอาแสนคำสวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีสวยๆครับน้อง
ครับผม
วันนี้มาทำอะไร
ทำอะไรบอกว่าบอกว่าบอกว่า
บอกว่ามานี่วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวครับ เอาไง
ซัดกีฬาซัดกีฬาบอกแล้ว โอ้อีลา อีลามาครั้งแรกเลยนะครับนี่ งานแรกเลยครับ
นั่นเลย
งานแรกงานแรก
ก็รถน่าจะเคเฮ้ยเนาะ
มามามา
เรามีคนในชาแล้วมาว่าแต่งเวตารถย่วงกันล้อยังเคยปุยไหน
มามามาโอเคครับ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 
จ้ะเอ้า
ตาสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เวอร์ปวดแล้วเวียแล้วนะ แม่งกลัว ปวดแล้วเวียทัวห้า ขาตัวก็5-6 หมื่นห้าคันแล้วเวีย ฮะ
เขาไม่เอา
วะ
ครับผมก็มา วันนี้เรามาอาบน้ำ ให้หลาคำแพงนะครับนี่เพราะว่า เรามางานครั้งแรกนะครับ งานประเมินนักเรียน
นักเรียนพระราชทาน
นักเรียนพระราชทานนะครับอยู่ โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์นะครับ ก็มีช้างอยู่หลายเชือกเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่ามีเชือกไหนมาบ้างนะครับ
กระดิ่งตะบุญด้วย ทุกคน
วันนี้ออกงานคู่กับ พี่แสนคำเลยโอ้เปียก
คำแพงกันด้วย เฮ้ยเฮ้ยเราเปียกเนาะ ก็เกี่ยวกับเลยนะ
อันนี้ชื่ออะไร เบา ชมือมอไป โอ้พลายมงคลก็มาด้วยนะครับนี่ พระเอกแห่งสมบ้านตาทิศหรือเปล่าเออตาทิศครับตาทิศ มีช่องด้วยบ่ช่องด้วยไม่ใช่บ่ช่องชื่ออะไรครับ
ควานช้างไทยบ้านครับ
อ๋อควานช้างไทยบ้านตอนนี้ sub เท่าไหร่แล้วครับ กี่ sub แล้ว ประมาณกี่ sub แล้ว subscribe ฮะ 7,000แล้วโอ้เยอะเหมือนกันนะครับ 7,000 นี่ ไอควานช้างบ่าวไทยบ้าน
ควานช้างไทยบ้าน
ควานช้างไทยบ้านนะครับ ก็ฝาก FC ไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังรอครับวันนี้ ก็มีอยู่หลายเชือกนะครับเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ
ดูเว้ย นี่เมื่อดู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  ดูดีครับครับครับ
นี่สิ
ครับนี่ จากครับเราลูก
ต้นกล้วยเขานั่นต้นกล้วยเดี๋ยวอาจารย์ด่าเลยนี่ เด็กๆวันนี้เด็กๆเข้าโรงเรียนนะครับเด็กๆ เตอะเยี่ยงกลัวเนื้อเนาะ <laughs> อีหล่าของเรานี่ก็ จะเขาเรียกว่าไม่เคยออกงานนะครับออกงานครั้งแรกก็จะดูตื่นเต้นซะหน่อย ตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เป็นไรหรอกออกงานคู่กับพี่แสนคำครับ พี่แสนคำก็นู่นแหละ ชิวๆสบายๆครับ บรรยากาศเย็นๆยามเย็นๆนะครับบรรยากาศดีๆครับ โอ้ ก็ตอนนี้เราก็ เดินทางจากบ้านเรามา จอมพระประชาสรรค์ก็ ประมาณ20 กว่าโลครับผม20 กว่าโล ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ จะออกงานกับใครบ้างนี่เยอะเลยนะครับนี่ต้องติดตามนะครับ อีละเสียงหน่อยเร็ว เสียงหน่อย
จ้า
สวยๆ หวาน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 เสียงหวานหวานอ่ะ
จ้า บอกคือความคิด
กุนโดนี่กุนโดนี่ข้ามมาข้ามมานี่
เฮ้ยช่างมาคือยาเตะ
ข้ามมานี่เร็ว นี่มานี่
ว่างามไม่ตอนไหน
มามานี่เร็ว
เออ
งัดให้ดูหน่อยมางัดให้ดูหน่อยเร็ว
สั่งเลยสั่งไหม
สั่งมันเชื่อให้
นั่งลงงัดย่องเลยงัดอันไหนแม่นึงงัดทางงัดย่อง
เอา
งัดช่วยนั่งลงดิงัดดิงัดดิงัดดิช่วยดิ
ถอยถอยถอย
ดิ
เอาโชว์ก่อน
ยึดเออได้แล้ว ตัวเล็กทำเลยตัวเล็กกัดเพลงไอ้จีบก่อน กัดเพลงจีบก่อนเออ
ก็ใต้นก็เพลงกูนะบอก
ต้องติดตามนะครับมีอยู่กี่เชือกเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับผม ครับผมก็มาอีก อาหารการกินมาแล้วครับนี่เจ้าของคนหล่อเอาสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับเป็นไงครับ
อ้วนครับอ้วน
อ้วนบ่
ปีที่แล้วตกเดือนนี้ครับ
อ๋อ ปีนี้ก็น่าจะตกเดือนนี้แล้วมั้ง
เราไม่รู้เหมือนกัน
อ้วนเนาะ
อ้วน
มืดครับฟังไง
ย้อนแสง
รับไว้กี่งานแล้วนี่ วันนี้
ก็ มีพรุ่งนี้วันเดียวครับผม
อ๋อ
อีกทีก็กลางเดือนกุมภา 20 24หรืออะไรสักอย่าง
เอามาทั้งหมดกี่เชือกครับ
นี่มาสองครับวันนี้
เอามา2เชือก เขาเรียกว่างาน
อะไร
ประเมินนักเรียน
ประเมินนักเรียนพระราชทาน
ประเมินนักเรียนพระราชทานครับของจังหวัด หรือของ
ของภาค
ภาค
ตีของภาค
อ๋อ
ผ่านอำเภอไปแล้วผ่านจังหวัดไปแล้ว
ครับ
นี่น่าจะเป็นภาคนะครับ
เป็นภาค
ของน้องสาวของควานสีดอชาลี
ไหนชาลีอยู่ไหน
นู่นต้นมะม่วง
อ๋อ
<laughs> อำพรางตัว
เป็นงานของเขาเรียกว่าเป็นของจังหวัดหรือของระดับภาค
ระดับภาคเนาะ
น่าจะระดับภาค
ถ้าได้ครั้งนี้ก็ได้เข้าวังครับเห็นว่านะ จะรับรางวัล
ก็ผมก็ไม่เคยเข้าเหมือนกันนะครั้งแรกของผมเหมือนกันครับเข้าโรงเรียนนี่ น้องชายก็เรียนอยู่นี่แหละแต่ว่า ไม่เคยเข้าเลย ครั้งแรกเลยเข้ามาโรงเรียนนี่นะ
แต่น้องชายที่บรรจุได้นะ
ใช่ก็เรียนจบอยู่นี่แหละครับ
เขาแล้วไม่ได้เรียนนี่กับเขาบอก
ไหน
ที่ไหน เรียนที่ไหน
ผมเรียนอยู่นู่นแหละอยู่ไกล <laughs> อยู่กรุงเทพเลยนี่เด็กเทพ
เรียนกรุงเทพ อ้าว
เด็กเทพด้วยนี่
อยู่ใครนู้น
อยู่กับน้าอยู่นู่นครับ
ไม่เยอะนะ ออกข้ามไป
ผมจบอยู่กรุงเทพเลยผมไม่ได้จบอยู่นี่เลย <laughs> เด็กเทพครับ
ข้ามนู่น ไปตรงต้นไม้แล้วก็
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่ป๋อง
ผมก็กะไม่ถูกกันเลยประมาณ26 27แต่ว่า
โอ้อ้วนมากเลยนะครับนี่
โอ้โยนใส่ตาเลยไหมฮะ
อู้น้ำอะไรนี่
น่าจะน้ำทิ้งของสระแล้วมั้งครับ สระว่ายน้ำ
เอกสิทธิ์เป็นไงครับตกแล้วก๊อกสองบ่
นี่หายแล้วครับ <laughs> ตกก๊อกสองกี่วัน3 วัน 4 วัน
ครับไผ่ป๋องของเราครับผม
โยนเลย
อ้วนเนาะเต็มเลยครับเต็มมากเลย
อ้วน
ครับผมก็ฝั่งโน้นคือ
นี่ก็ลูกเอกสิทธิ์ลูกตัวแรกของเอกสิทธิ์
อ๋อลูกไพเอกสิทธิ์อ๋อครับผมเชือกแรกเลย
ครับลูกตัวแรกครับ ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องถุงเงิน
น้องถุงเงิน
ครับ จนมีลูกแล้วนี่มีลูกแล้ว
มีลูกแล้วนะโอ้
มีแล้วลูกจน5 ขวบแล้ว
นี่นะ แล้วลูกอยู่ไหน
ไอตัวงานน้อยเขาเนี่ย
โอ้ กี่ปีแล้วนี่
อันนี้ไม่แน่ใจ10 กว่าเลย
ประมาณเกือบ12 ปีแล้วมั้งนี่
มัน10 กว่าแต่ว่าลูกมัน5 ขวบตอนมันทับอยู่ประมาณไม่ถึง10อ่ะ น่าจะ10
อ๋อ
กว่า5
คือเราตั้งใจทับหรือว่าเขาทับกันเอง น่าจะทับกันเอง
ตั้งใจ ตอนนั้นทับงานช้างตั้งใจปล่อยทับไก่อะไรพันทองของตะวันของพี่ชาย
ครับ ก็ถือว่าได้ลูกเร็วเหมือนกันเนาะ
ครับ
ได้ลูกเร็ว ลูกก็ไม่ใช่งาแล้วครับงายาวแล้วไม่ใช่
งาน
ครับผมก็วันนี้เอาความหล่อของพี่ป๋องกับแม่ถุงเงินมาฝากขอบคุณครับ
ครับครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้พลายแก้วก็มาด้วยนะครับนี่ ปีนี้อายุกี่ปีแล้วครับ40 ปีแล้ว งาสวยเลยครับนี่ ตกมันไหมปีนี้
เดือนนี้แหละนี่หรือวันไหนนี่
โอ้ คาดว่าจะตกเดือนนี้ใช่ไหม ก็ผมว่าน่าจะยังไม่ตกหรอกมั้งดูแล้ว
ปีที่แล้ววันที่ 27 มกรา
โหใกล้แล้วนี่ ใกล้จะถึงอีกแล้วตอนนี้ ตกนานไหมครับครั้งหนึ่งนี่ โอ้โห4 เดือนเลยนะ ก็ช้างเชือกนี้มีชื่อว่าพลายแก้วบ่ คำแก้ว พลายคำแก้ว ก็มากับเด็กๆเราด้วยนะครับ
อยู่เนี่ยต้อง
เฮ้ยล่ะ อีหลานี่มานี่กินอย่างเดียวเลยนะครับ ดูครับ
เรียนกันเปลี่ยน เอซูนี่เรียมปิกบนเนเลยรถจอดปิกบนเนฟัง
โอ้ละ เป็นการมางาน ครั้งแรก4 โมง 4 โมง
แม่บอก4 โมงพร้อม
ดิ้นไหมขี่รถมาเมื่อกี้ดิ้นไหม
ไม่ดิ้นไม่ดิ้น
ไม่ดิ้นดิ้นแต่พี่
ดิ้นแต่พี่ธรรมชาติ
หาจ้าไปดิ
ขึ้นรถครั้งแรกของลาคำแพง
แต่รถแป๊กเห็นกันไปปลากินนะ กันนาวเอากันไปไปคุยด้วยกันเจียงกันมานึง
นะซอ
ดักเจียนันแต่กระแทก
นั่นไอ้ซอน้อยผู
ง่ายบ่
โอ้
ดูนะไปดิซอกรอไปเดี๋ยว ไปซอกรอดิมองไป
กินอย่างเดียวเลยครับโอ้โห ไม่สนใจอะไรเลยนะครับนี่
ง่ายเนาะ
เดิมมันตัวไปเลยบ่ปลาตัวปลาทองเนาะ
คำคำคำมานี่หน่อยเร็ว ดูครับ มาดูพี่แสนคำของเรา โอ้โห ก็นานๆได้ออกทีนะครับนี่ เป็นงานแรกของปีเลยก็ว่าได้นะครับ คุณพี่กับคุณน้องนี่
ครับโอ้ถ้าได้ยาแบบนี้นะทั้งวันเลยไม่ไปไหนนะ เดินไปเดินมากินทั้งวัน มองจะตบยาเอ็กซ์
ชุบไอ้พงหน่อยเนาะ
มันนักเลย
สองพี่น้องนี่ทำอะไร ไอ้แสนคำอายุมานานแล้วเหรอ6 ปี คำแพงก็2 ปีกว่า
2 ปีกว่า เข้าปีที่6แล้วครับ
ก็ แม่คนเดียวกันแต่คนละพ่อครับ พี่แสนคำนี่ก็สีดอแสนสุข อันนี้ก็พลายทองคำนะครับ
มา เลือกกินเลยเนาะ
<laughs> อะไรลูก ไม่สนใจเลย
ช้างชอบเที่ยวมันจะล่าเริงนะ บ้านปลูกที่เดียวเนาะ
คำถอยเลยคำ
ถอยย่องพาแช่มถอย คำเอ้ย
มานี่แล้วมานี่แล้ว มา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 นี่แล้ว
แสนคำ
ถอยมานี่แล้วคำมานี่
อันนี้มัน
เร็ว
แสนคำนั้นมันไปเกิดอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำแม่มันไปเพทองอยู่ที่นู่น
มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว คำมานี่
ผสมแล้วก็ไปนู่น
จูเนียร์ไว้
พม่าไทย
โอ้ ครับผมก็วันนี้ เอาความน่ารักของพี่น้องสองคนมาฝาก FC นะครับก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ
มันตายแล้วมันเป็น